ลาบหลนปลาดุกจะนี่ส่วนมากส่วนใหญ่จะใจเป็นปลาดุกปิ้งเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เขาจะบ่ปิ้งเนาะเขาจะเอามาต้มเอาปลาดุกนะเพราะว่าบางคนบางตานอยู่หออยู่ห้องแถวอยู่คอนโดอย่างนี้มันปิ้งยากเนาะเขาก็เลยจะใจวิธีในการต้มเนาะต้มปลาเอานะแล้วก็มาลาบบอกเลยยังง่ายอะปลายบ่ปอนี่ล้ำพ่อมาคนใดที่มักลาบปลาสุกลาบหลนปลาดุกจะนี่นะจุกพอถ้าพอคลิปนี้ให้กำไปก่อนอื่นเลยนะไปตั้งกระทะตั้งหม้อขังตั้งน้ำให้กำก่อนแล้วก็จะเอาข่าจะไคร้ใบบักกิ้วนะลงไปต้มครับเนาะแล้วก็จะใส่เกียร์ให้สักน้อยสักจ้อนก็ได้เกียร์นะแล้วก็กำนันกระทะให้น้ำมันเดือดกันว่าน้ำมันเริ่มเดือดเริ่มหยังแล้วเขาก็จะเอาปลาเนาะปลานี่ผมคั่วมาเสร็จเรียบร้อยเนาะปลาดุกนี่นะเอาใส่ลงไปต้มละไว้หั่นแล้วก็ระหว่างที่เฮารอปลาดุกที่เฮาต้มนั่นนะเฮาก็จะมาเจียวเนาะเจียวหอมเตียมนะก็ถ้าว่าคนใดขี้ข้านเอามาเจียวมาทอดคนเดียวก็ไปซื้ออันที่เปิ้นเนี่ยเปิ้นขายสำเร็จรูปนั่นก็ได้ได้หมดเนาะบางเตี่ยบางคนบางตานบ่เปลี่ยนปอไอ้เนี่ยก็ซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้เนาะมาแล้วก็กันว่าเจียวหอมเสร็จเรียบร้อยก็นี่ก็จะมาทอดใบนี่นะใบบักกิ้วใบบักกูดนะอันใบที่เฮาทอดนี่นะเบิดเฮาจะไปใส่ลาบกับกินกับเนาะมันถึงเหมาะเถอะมากันว่าเตรียมเคียงเตรียมครัวอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยก็นี่ก็ไปใจพอปลาดุกที่เฮาต้มละไว้เนี่ยเฮาก็จะทำการตักปลาดุกน่ะขึ้นมาน้ำซุปน้ำอย่างนี้เอาละไว้หั่นเนอะห้ามเอาขว้างเตี้ยระหว่างนั้นกันว่าปลาดุกน่ะที่เฮาตักขึ้นมามันเย็นแล้วเฮาก็จะมาเลาะเอากระดูกมันออกบ่เจียวเลาะกระดูกอะเลาะกระจีนมันก็ <laughs> ไผจะไปเลาะเอากระดูกเนาะอันดูกนั่นแต่เฮาก็เอาไปฮื้อหมาฮื้อแมวเหียคนแต่บ่กินกันแต่หัวปลาเนี่ยกินได้อยู่เนาะมาแล้วก็กำลังก็ฟังเตี้ยเนาะฟังไปลาบเตี้ยมานี่ก่อนนี่นี่ <laughs> ไว้สาผีเคียงให้กำก่อนถ้าว่าอันนี้ก็เจียว่าอย่างว่านะมีดมุ้ยมันจิไข่คมมาซักบกซะเลยครับผมมันต้องจะนี่กะมันถึงลาบบ้องขนาดนั้นเนื้ออันแขนน่ะนะมาแล้วก็ตอนที่เฮาลาบจีนปลานี่นะเฮาจะเอาผักไผ่เนาะผักไผ่ก็ว่าผักแพ้วนะมันลาบศูนย์ตัวครับนะผักชนิดนี้นะมันจะช่วยลดความคาวของเนื้อปลาจีนปลาได้อย่างดีนี่แล้วก็อันจีนปลานี่นะถ้าลาบถ้าอย่างเหมือนเนาะมันถึงเลียงมันถึงแหลวง่ายเพราะว่าปลานี่นะมันสุกมันต้มมาเสร็จเรียบร้อยนะไปกันว่าลาบจีนปลาเสร็จเรียบร้อยก็นี่มาโซะมาสูนลาบปลากันนี่ว่าเฮาก็จะน้ำซุปน้ำต้มปลานะน้ำลองไปสักถ้วยแล้วก็กำนันก็จะใส่เกียร์ชูรสแล้วก็สุดท้ายนั้นแต่จะเป็นใส่พริกเนาะจะเป็นพริกป่นก็ได้พริกลาบก็ได้ได้หมดแต่ว่าอยากให้ลองพริกลาบของผมเนอะพริกลาบโอเป้เนี่ยนะสั่งได้เลยเนี่ยคำนวณหลังจากนั้นเฮาจะแต้วทุกอย่างให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็จะเอาจีนปลาที่เฮาลาบละไว้นะใส่ลงไปกำนั้นเฮาก็จะก้อยๆเต็กๆเน้นๆกลนๆไปเจนั่นนะแล้วก็กันว่าเฮาก้นเคียงก้นหยังให้มันเข้ากันดีๆเสร็จแล้วนะกำนี้เฮาจะใส่ผักเนาะแล้วก็อันที่ผมใส่อันแรกนี่คือใบบักกิ้วใบบักกูดที่เฮาทอดเนี่ยเฮาบีบเนาะบีบเนี่ยจะได้ก็ได้ให้มันเรียกๆแล้วๆเหียเอามาใส่ได้เลยต่อจากนั้นก็จะเป็นผักป้อมต้นหอมแล้วก็หอมเตียมหอมเจียวที่เฮาเจียวละไว้นะสุดท้ายก็อ้อยข้าวคั่วสักน้อยเพิ่มความหอมแล้วก็น้ำซุปน้ำออมตัวก้นสักน้อยบางเตี่ยเฮาใส่ข้าวคั่วไปแล้วมันแค้นลำไปนะแต่ถ้าว่าลองจิ้มรอบแรกไปแล้วถ้ามันจางเค็มจางเผ็ดอย่างก็เตรียมเอาตามใจชอบได้เลยมันก็หมอกแยะเสร็จเรียบร้อยแล้วหั่นลาบหลนปลาดุกเฮานี่ว่าเหมาะเหมาะถึงนั้นเหนียวนึกเหมือนกันเนอะว่าบ่ได้กำนั่นก็ตักใส่ถ้วยใส่จานเอาไว้บะกิ้วทอดยองแอมขี้ข้างเห็นน้อยแล้วก็อันตั้งหน้านั่นแต่ก็อ้อยผักป้อมต้นหอมแล้วก็หอมเตรียมหอมเจียวให้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วหั่นว่าง่ายก็นี่ <laughs> ของลำบอกเลยกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะบ่มีการกุ้ยหลุดแน่นอนมันถึงเหนียวนะซ้ำได้กินกับผักกาดคิวผักกาดขมนี่แหมซ้ำให้บอกเลยเดอะเบสโนหนึ่งในดวงใจนี่กุดขึ้นมาจูนขึ้นมาจะนี่นี่ป้อมันขมเหมาะท้อมาว่าได้ว่าดีแก้ขมมีสักโบกดิจ้ะเตี๋ยมันขมมันข้าวติดปากเนี่ยเนาะ <laughs> อ้างไปเลยมั้ยล่ะมาสักโบกสะเลผมเหมาะใบแล้วกันนี่กุ้ยแก้มด้วยก้นสักปั้นกินกับดอกเสลียมยอดเพียฟานเหมาะคือ